ສະບາຍດີ LT Vision 6 เดือนแรก แขวงเซกองมีมูลค่าการค้าที่เพิ่มขึ้น เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ ท่านสิมมา ด้วงเสรี รองหัวหน้าแผนกอุตสาหกรรมและการค้าแขวงเซกองกล่าวในที่ประชุม เชื่อมโยงการค้าระหว่างภาคกลางและภาคใต้ของสปป.ลาว กับนครดานังของเวียดนามว่า ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายนปี 2565 แขวงเซกองมีมูลค่าการค้ากับต่างประเทศรวม 13.72 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยรายละเอียดมูลค่าการส่งออกและการนำเข้าสินค้ามีดังนี้ การนำเข้ามีมูลค่า 1.72 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ สินค้านำเข้าสำคัญได้แก่ยานพาหนะ เครื่องจักร ปุ๋ยเคมี โดยการนำเข้าเพื่อส่งเสริมการลงทุนและการใช้ในการผลิตสินค้าภายในแขวง การส่งออกมีมูลค่าประมาณ 13.55 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สินค้าส่งออกสำคัญได้แก่ มันสำปะหลังแห้ง ยางพารา กาแฟ เสาวรส ผลิตภัณฑ์จากไม้ ถ่านหิน และของป่า นอกจากนี้ครับ แขวงเซกองยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาสินค้า 1 เมือง 1 ผลิตภัณฑ์หรือ ODOP ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับเครื่องหมาย ODOP เช่น เหล้าจากผลไม้และกาแฟสดของเมืองท่าแตง ชาโสมตราดอกรัก และผ้าย้อมสีธรรมชาติ เผ่าเกรียงของเมืองละมาน และกาแฟผงของเมืองดากจึง ทั้งนี้ครับ กาแฟสตาร์ดากจึง และโสมกวนอยู่ระหว่างการพิจารณารับรองเป็นผลิตภัณฑ์ ODOP ของแขวงต่อไป แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี